ยินดีด้วยจ้า อดีตศิลปินกามิกาเซ่คนดังควงเฟ้นหนุ่มวิวาหวานที่ลาว ถูกเฟ้นหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการบันเทิงขอแต่งงานไปเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับจามิล่าพันพินิจ หรือมิล่าอดีตศิลปินหญิงค่ายกามิกาเซ่ที่เคยโด่งดังในเพลง ปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจ ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกบนเรือยอชต์พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวและเพื่อนๆคนสนิท ล่าสุดวันนี้ วันที่ สิบหก ธันวาคม มิล่าและเจ้าบ่าวได้จัดงานวิวาห์ที่หลวงพระบางประเทศลาว บ่าวสาวสวยหล่อในชุดแต่งงานแบบลาว และสำหรับเจ้าสาวบอกเลยว่าสวยฉ่ำออร่าสุดๆ ขานนี้มีเพื่อนพ้องที่สนิทเข้าร่วมงานอย่างอบอุ่นทีมงานที่นี่ ดอท คอม ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ